สวัสดีจ้า รัตตี้จ้า รัตตี้พากินพาเที่ยว ฝนตกจ้าบ่ได้ออกไปไส คาดว่า สามถึงสี่ วัน ไปช้อปปิ้งมาแล้วล่ะจ้า ไปช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตมา ได้ราสเบอร์รี่มาจ้า มาลองกินกันดู อาสิแซ่บปะ ก็ต้องล้างด้วยจ้ะเด้อ ชิม อืม หวาน อืม ราสเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ก็กินละ บลูเบอรี่ก็กินละ เหลือ ราสเบอร์รี่ยังไม่กิน <laughs> อืมอร่อย หวานค่ะ มีเปรี้ยวติดนิดๆ แต่ก็ อร่อย ฝนตก อืม ช่ำๆ ฝนตกลิน ซ้ำซะซ้ำซะ ออกไปไหนไม่ได้ก็กิน <laughs> สี สีสวยมาก อร่อย อืม หอมอร่อย อร่อยเนาะ อืมอร่อย หวานหวาน ในป่าก็มีนะเนี่ย หนาว ไปว่าไดหรอกเทิงภูเขา ไกล ฝนก็ตก ซ้ำซะซ้ำซะ ฝนตกแซ่บๆแปลว่าหยังมาติ ตกไปปล่อย <laughs> อาทิตย์หน้า ถึงจะได้ เริ่มออกเที่ยวอีกนะจ๊ะ อาทิตย์หน้าก็จะมีแดดดีจ้ะ อันนี้อีกประมาณสามวัน ไม่รู้จะทำอะไร กิน ซื้อผลไม้มาไว้กินเนี่ย หมากลูกแพรลูกพลับ อ่า เค้กคือ
ขอชิมหน่อย
ซื้อมาไว้ตุนกิน
ขอชิมหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เอาเขาแกะเมล็ดให้แล้วเหรอ
ใช่
ดีจังเลย
มันไม่มีเมล็ดลูก
เห็นมันกลม
มันเป็นคล้ายๆอ่า อะไรก็ไม่รู้บอกไม่ถูกไอ้นี่มันนะ เขาจะถอดเอา บอกไม่ถูก สรุปก็อร่อยอยู่ ราสเบอร์รี่ โอเคค่ะทุกคนจ้ะ ขอบคุณสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะคะ ราสเบอร์รี่ฉ่ำๆมาให้กิน มาให้รับชม อร่อย
ๆรับชมแล้ว
บายบาย ไปแล้วจ้ะ